ค่ะทุกคน วันนี้จะมาอัปเดต ต้นไม้ แล้วก็ บ่อเลี้ยงกบ ว่าเป็นยังไง หลังจากหายไป สี่สิบ กว่าวัน ไม่ได้เข้ามาอัปเดต เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทุกคน เป็นอะโวคาโดที่ปลูกมิดเนาะ ต้นมันโต ขยายต้นใหญ่แล้วนะ แล้วก็มันจะมีปลูกอยู่ต้นหนึ่ง คือต้นตรงนี้ ทีนี้ไม่ได้อยู่ สี่สิบ วัน สี่สิบ กว่าวันที่หายไปไม่ได้ออกมา เพราะว่าไปดูแลพ่อป่วยตอนนั้น ต้นอะโวคาโดหมา หมามันคุ้ยเนาะ มันคุ้ย สงสัยมันจะเอาที่ตรงนี้นอน แล้วทีนี้เนี่ยต้นมัน รากมันก็ถอน แล้วก็ บ่อกบ ที่เราเลี้ยงกบอยู่ วันนี้ก็มาอัปเดต เป็น เอ่อ เมื่อก่อนกับปัจจุบัน ก่อนที่จะไปอ่ะ ก็จะมาปลูกสะระแหน่ใช่ไหม เออ สะระแหน่ ก็จะปลูกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปลูกคุณนายตื่นสาย ก็เก็บได้แล้วเนี่ย สะระแหน่ก็ดี แต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะธรรมดาไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็จะเป็น แต่รากสะระแหน่นี่ ผักสะระแหน่นี่มันจะเป็นรากแบบ อันนั้นนะคะทุกคน เป็นรากที่มัน มันยึด เขาเรียกอะไรนะ เป็นรากยึดดินได้ดี ถ้าเราใส่ขี้มูล มูลขี้งัวหน่อยก็จะดีนะ อืม เออ แต่กบนะนะ กบ สองตัวอยากจับจับจับจะได้เหมือนกันนะ <laughs> อยากจะจับกบเหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละเขาก็จะลงไป เนาะ จับไม่ได้หรอก เออ นี่ก็เห็นกบอยู่ กบก็ตอนแรกคิดว่ากบมันหายไปไหน มันยังอยู่อยู่นะ สองตัวนี้ตัวที่สาม นะ ตัวที่สาม ก็เริ่มเห็นแล้วค่ะ อืม เออ อัปเดตส่วนรวมแล้วกัน หลังจากที่หายไป เมื่อก่อนมันก็จะเป็นดินที่มันไม่สวยใช่ไหม ดินหินดินอะไรเงี้ย แต่ณปัจจุบันก็เป็นประมาณนี้ ก็ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ใช่ไหม ก็คือพอใจจากการได้ปลูก เอ่อ พวกนี้ลงไปเนาะ แล้วก็ปลูกมัน มันที่ปลูกไว้ตรงนี้ ยังไม่เป็นหัวนี่ นะทุกคนยังไม่ได้เป็นหัว เป็นคนชอบปลูกแต่มันเป็นดินหิน นะ ตอนแรกเราก็ปลูกพวก เอ่อ ขอบสระเนี่ย ตอนนั้น เราใส่ว่าเออปลูกเพื่อไม่ให้ มัน มันถูกแดดนะนะ ไอ้ผ้ายางอะนะคะ เออ ทีนี้ก็พอได้อยู่ ก็แดดก็ไม่ได้โดนมาก เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไปคุม นี่นี่มันไปคุม เนาะจะปลูกไว้ให้มันทำขอบคุม คุมผ้ายางไง ไอ้ต้น อันนี้ เดี๋ยวจะหาปุ๋ยมาใส่ นะก็พยายามจะทำแต่ช่วงนั้นพอดีทำทำมันทำต่อเนื่องไม่ได้ค่ะทุกคนพอดีมันมีเหตุจำเป็นต้องไปดู เนาะไปดูแลพ่อบ้างอะไรบ้าง เออ แต่ว่าสิ่งที่ได้ ก็ปล่อยปลาลงไปก็เห็นอยู่ปลาแต่มันก็เริ่มโตแล้วนะสามเดือนแล้วนะ สามเดือน ก็รวมๆในวันนี้ก็จะมาดู หลังจากมาดูตรงนี้เสร็จก็จะมาดูสวน สวน ที่ พวกไม้ปลูกสารพัดพันไม้ก็เริ่มเติบโตไปตาม กาลนะคะเริ่มเติบโตไปตามกาลของเขา อย่างไม้ยางไอ้ตอนนี้ก็พอตัดแล้วน้ำยางมันออกเหมือนกับต้นมันขยายเนาะมันก็โตเพิ่มขึ้นนะ โตเพิ่มขึ้น แล้วก็ พวกไม้พยุงเราเนี่ยก็ ปลูกตามร่องยางผลลัพธ์ก็โอเคค่ะอย่างไม้แดงเนาะ ไม้แดงก็คือต้นนี้นี่ไม้แดง ไม้แดงก็ เป็นต้นไม้ที่ ไม้เศรษฐกิจเป็นไม้ที่ หลายๆคน เอ่อ อยากจะปลูกนะก็ปลูกได้ เนาะถ้าหลายๆคนอยากจะปลูกก็เนี่ยไม้แดงมันเป็นร่มเงาต้นมันใหญ่มากเราปลูกตามร่องนี่แหละนะ นี่ ปลูกตามร่องยาง เพราะฉะนั้นนี่คือ ส่วนรวมของ อ่าไม้เศรษฐกิจแล้วก็สวนเกษตรผสมผสานคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะมากับคุณแม่คุณแม่อยู่ตรงนู้นค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า